Hello world. Today you are with Shami ThaiGland Diary. On this video, may I speak in Thai because I just want to share the experience with snow for Asian girl, Thai girl. For you guys that you living in England, UK all the time, so you may get used to with snow. So mainly I just want to share with them. <laughs> I just want to share snow to Thai girls. That's why I will speak in Thai. สวัสดีค่ะแชมมี่นะคะจาก ThaiGland Diary and today วันนี้นะคะแชมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ หิมะตกใน London นะคะ หลายๆท่านก็อาจจะรู้หรืออาจจะยังไม่รู้นะคะว่าแชมป์อยู่ใน London ซึ่งมัน จะอุ่นกว่าทางเหนือนะคะ แล้วก็หิมะจะตกแบบขนาดเนี้ย ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่า เป็นเรื่องที่เปอร์เซ็นต์น้อยนะคะ เพราะว่าอากาศมันจะอุ่นกว่า แต่ถ้าทางเหนือทางแมนเชสเตอร์สกอตแลนด์เนี่ยเขาจะตกแบบเป็นปกติแล้วในหน้าหนาวของเขานะคะ แต่ว่าสำหรับแชมป์นี่ถือว่าปีนี้เป็นปีที่หิมะตกหนักที่สุดนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ประมาณ 6 ปี นะคะ หิมะตกหนักมาก หิมะถ้าถือว่าเปรียบเทียบแล้วค่อนข้างหนานะคะ เดินนี่ลื่นเลยนะ เมื่อกี้แอบลื่นไปหนึ่งทีแหละ มาดูกัน คลิปนี้ก็อยากจะแชร์กับเพื่อนคนไทยนะคะ กับชาวไทยที่ อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติจะพูดภาษาอังกฤษเนี่ย คนอังกฤษเขาก็จะคุ้นชินกับหิมะแล้วเขาอาจจะไม่ตื่นเต้น หรือบางท่านนะคะ ที่ เป็นคนไทยนะคะ อาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับ บรรยากาศสภาพอากาศในยุโรปอยู่แล้วนะคะ ก็มาแชร์กันได้ ก็เอามาให้หายคิดถึงถ้าใครเคยมายุโรปแล้วนะคะ แต่ใครยังไม่เคยมาก็เอาไปดูกันหิมะนี่หนาวมาก เวลาเดินบนหิมะก็ต้องระมัดระวังนะคะ ขณะเดียวกันก็เหมือนกันในการขับรถ เวลาหิมะตก หรือหลังจากหิมะตกก็ต้องระวังเพราะถนนจะลื่นมาก นะคะ โอ้ปีนี้ถือว่าหิมะตก หนากว่าทุกๆปีนะคะ แต่แชมป์ย้ายมาอยู่ที่ London เลย เนี่ยค่ะ ก่อนจะออกรถก่อนจะขับรถนะคะ ถ้ารถจอดอยู่หลังจากหิมะตกนะก็ต้องมีการวอร์มรถ แล้วก็ เหมือนให้ฝ้าค่ะไล่ฝ้า เพราะว่าอากาศมันเย็นโอ้โห ตอนนี้ประมาณ-1นะคะ โอ้ นี่ดูบนหลังคาบ้านสิ อันนี้ถือว่าเด็กๆนะคะ แต่ว่าค่อนข้างหนาแล้วล่ะใน London นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เพิ่งออกไป เดินออกกำลังกายนะคะประมาณ 4 กิโล อากาศประมาณ 8 องศานะคะ แต่วันเสาร์ถัดมาวันอาทิตย์ถัดมาวันจันทร์ถัดมา หิมะตก คือแบบว่า สวิงมาก หนาวเลย ออกมาเดินนะคะ มาแชร์กัน เดี๋ยวจะเดินอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้ววันนี้ก็ทำงานแหละ เอาเวลาแบบ 5 นาทีเบรกออกมาเดินนะคะ เพราะว่าทำงานอยู่ในบ้านเนี่ย มันจะ อดอู้นะคะ เพราะว่าที่ London ล็อกดาวน์มาฉันทำงานที่บ้านมาประมาณ ตั้งแต่มีนา 17 มีนา ปีที่แล้วอะค่ะ ล็อกดาวน์มาทำงานตั้งแต่ที่บ้านทำงานที่บ้านมาเกือบจะปีแล้วนะคะ ก็ ระหว่างทำงานระหว่างวันเนี่ยก็ออกมาเดินเล่นบ้างก็ได้ หรือออกมาเดินในสวนนะแต่ถ้าสมมติอากาศมันอุ่นก็น่าเดินนะคะ อากาศหนาวอย่างนี้ก็ ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยหนาวจัง ได้ยินเสียงลมไหม ถ้าหิมะตกฝนตก แล้วมีลมมาด้วย โอ้โหคูณ 10เลยค่ะ คุณแม่ค่ะ เดินกลับดีกว่า ต้องนี่แบบต้องระวังนะคะ เดินแบบค่อยๆเดินเลยนะ เพราะว่า ถนนมันลื่น กำลังจะเดินเข้าบ้านแล้ว นี่มีเด็กๆทางขี่สกูตเตอร์ก็ นี่ก็ยังตกอยู่นะ ขณะเดินออกมาก็ตกแบบปล่อยๆ หลดเราเอง แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ไม่ได้ยูทูบเบอร์หรอก เป็น sharer มากกว่า มือใหม่ เนาะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Take care, see you later.